สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Dc.racing วันนี้ก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับเป็นเขตเทพารักษ์นะครับผมทางร้านจะมีงานบริการติดตั้งให้ถึงที่ด้วยในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนี้จะติดตั้งให้ถึงที่ฟรีนะครับผมไม่คิดค่าบริการ สำหรับต่างจังหวัดนะครับจะคิดค่า service ตามระยะทางนะครับผม คันนี้ก็จะเป็น Yaris Ativ 2023 นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งทรง Drive 68 Set 5 ชิ้นรอบคัน ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็น 2 ปลายท่อนะครับเป็นปลายท่อสเตนเลสแท้นี่เลยนะครับสเตนเลสแท้แล้วก็คาดด้วยเส้นสีแดง ตัดให้แลดูมีมิติมากขึ้นเป็นสติกเกอร์ Drive 68 การันตีว่าเป็นงานแท้นะครับผมนี่ครับ อันนี้ตัดด้วยสีตามตัวรถ ตัดด้วยสี two-tone เป็นสีดำด้านนะครับผม เนี่ยครับงานเขาจะเข้ารูปทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางกันขอบนะครับนี่ครับด้านข้างก็เช่นเคยครับนี่ครับ detail ของเขาก็จะเป็นตัวรวงผึ้งนะครับ สวยงามมากเลยเห็นไหมครับเขาใส่ใจค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดนะครับผม นี่ครับ เดิมมียางกันขอบงานเข้ารูปจริงๆครับ ใส่แล้วมันแลดูเต็มมากขึ้นนะครับผมด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับเพจตัวนี้คำว่า Drive 68 ตัวนี้จะเป็นการันตีว่าเป็นงานแท้นะครับตัวนี้จะรับประกันสินค้าด้วยนะครับผมมีใบ cer ให้ด้วยสำหรับงานทรง Drive 68 นะครับผม ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ถามว่าด้านหน้าเตี้ยไหมเรามาดูด้านหน้ากันนะครับกล้องแพนลงไปด้านหน้าเขาเนี่ยจะเท่ากับใต้ท้องรถเลยนะครับจะเท่ากับ body ด้านล่างสุดของรถเลยครับผม จะไม่เตี้ยนะครับขึ้นห้างลงห้างได้ปกติเลยครับผมขึ้นลูกโดดได้ปกติเลย นี่ครับ สวยงามมากครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ